และนี่ก็คือทุ่งทานตะวัน ก็จิจะพาไปนะฮะนี่คือเขาจะมีทางนี่มีพื้นนี่มีพื้นมีทางไป มีทางเดินเข้าไปถ่ายรูป
ปะ
แสบตา นี่ข้างบนข้างบนเห็นไหม ก็มีทุ่งดอกไม้นี่นะครับ In Love at เขาชะงุ้มนะฮะตรงนี้เพราะว่าสัญลักษณ์ตะวันออก นี่ครับดอกทานตะวันนะครับเขาก็จะโปรยละอองเกสรลงไป สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง godji Family กับช่วงไปเที่ยวกันนะ วันนี้เราก็อยู่กันที่เขาชะงุ้มนะครับโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มนะฮะก็คือทุ่งทานตะวันของเรานั่นเองก็คือไปแบบนี้เลยนะฮะ โหแสบตา โอเค ก็คือขี่ scooter ไปกับกระเจี๊ยบนะฮะ ตอนนี้เราก็มี GoPro อาบิดเลยเจี๊ยบบิดเลยโอเคฮะ
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
นี่นะฮะ
ลุยป๊าป๊า
ไปไหนฮะ
ลุยจากตรงนี้ไปตรงนู้น
ได้ฮะ
เก็บถ่ายรูป
ได้ฮะ อันนี้คืออยู่ที่เขาชะงุ้มนะครับจังหวัดราชบุรีนะฮะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหแสบตานี่ข้างบนข้างบนเห็นไหมมีร่มกับหัวนะฮะถ้าฝนตกก็คือน่าจะน้ำเต็มนะฮะแสบตา เหงื่อเข้าตา <laughs> นี่นะฮะโอ้โหสวยมากเลย นี่ โอเคก๊อตจิครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
เขายัง
เขาชะงุ้มนะครับนี่ครับข้างหลังเป็นทานตะวันครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ข้างหน้านะฮะ นี่ครับไปด้วย scooter ไฟฟ้านะฮะก็มีทางให้เราพอไปได้นะฮะตรงนี้คืออะไรวันดินโลก5 ธันวาคมนะเขาชะงุ้มนะฮะเป็นแอปเขาชะงุ้ม นี่ฮะก็มีทุ่งดอกไม้สวยงามมากเลยโอเคครับเดี๋ยวเราพาวนดูฮะ <laughs> โอเค ตรงนี้โอ้สวยมากเลย นี่นะครับรักดินรักน้ำรักป่า แอดเขาชะงุ้มฮะ โอ้ยดอกอะไรเนี่ยสวยมากเลย <laughs> พาวนไปหากระจิ <laughs>
ไปเลยหยุด
ไปยังไงอ่ะเดี๋ยววนดูก่อน เดี๋ยวมา
ไปด้วย
นี่นะครับ In Love at เขาชะงุ้มนะฮะตรงนั้น เดี๋ยวเราวนไปดูกัน โอ้โหตรงนี้จะลงไปได้ไหม ยิบ โอเคตรงนี้ผ่านโซนล่ม <laughs> ก็จีวิ่งตามไม่เหนื่อยแล้วลูก นี่นะครับก็เป็นทุ่งทานตะวันสวยๆนะครับเดี๋ยวจะเอารูปไปฝากด้วยโอ้โหก๊อตจิ ก๊อตจิจะชนไหมลูก นี่นะฮะ เป็นทุ่งทานตะวันฮะเดี๋ยวเราต้องวิ่งสวนกลับมาเนาะ เพราะว่าเขาหันไปทางทิศตะวันออกนะฮะ เนี่ยทานตะวัน อ๋อ
ใจจะมา
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราวนกลับมา เราวนกลับมาวนกลับมา เราวนกลับมามันถึงจะสวยเอาเหนื่อยไหมเนี่ย นี่โอเค เหนื่อยยังอะวิ่งอะ แล้วจะไปยังไงอะ ตอนนี้รถมันไม่ค่อยจะมีแรง ไปตามมา <laughs> โอเคสวยมากเลยโอเคทุ่งทานตะวันสวยมากๆเลย ตรงนี้เข้าไปได้นะต้องยืนเดินเข้าไป สวยๆอะ นี่ครับก็คือทุ่งทานตะวันนะ เดี๋ยวเราเข้าอุโมงค์ไหมอุโมงค์ผักอุโมงค์ผักนะเข้าอุโมงค์นะเดี๋ยวเราเข้ามาใหม่ โอ้ นี่ฮะอุโมงค์ ตอนนี้น่าจะเป็นบวบนะแต่ว่าบวบไม่มีตอนนี้ ใช่ไหม ถั่วพูเหรอโอ้ยนี่บวบจริงกับถั่วพู มีบวบกับถั่วพูเห็นไหม โอเคเราไปต่อ นี่บวบกำลังห้อยลงมาอยู่ข้างบน โอเค วนฮะวนดูฮะ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดอ้าวก๊อตจีหาไม่เจอฮะก๊อตจีหลงทางนะน่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็น โซลิดอะไรไม่รู้ผักสวนครัว โซนผักสวนครัวนะฮะ อ้าวทำไมไม่ไปหาม่าหรอกอ๋อนี่ม่าอยู่นี่ ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายในทุ่งทานตะวันกัน แล้วนะครับเราก็มาถึงทุ่งทานตะวันแล้วนะฮะ นี่นะฮะทุ่งทานตะวันก๊อตจี้อธิบายดิทุ่งทานตะวันเป็นยังไง เป็นยังไงครับ
เขาวงกต
เป็นเขาวงกตนะ <laughs> นี่ฮะทุ่งทานตะวันก็บอกเหมือนเขาวงกตนะฮะ ตรงที่มีดอกก็มีนะฮะตรงนี้คือดอกมันยังเล็กอยู่เดี๋ยวเราพาไปดูตรงที่ดอกมันสวยๆดีกว่าปะก๊อตจี้ร้อนเหรอ
ใช่ตัวจะกลายเป็นโกสไรเดอร์แล้ว
<laughs> แดดร้อนแดดร้อน นะฮะ และนี่ก็คือทุ่งทานตะวัน ก็จิจะพาไปนะฮะนี่คือเขาจะมีทางนี่มีพื้นนี่มีพื้นมีทางไป มีทางเดินเข้าไปถ่ายรูป
ปะ ปกติเขาวงกตอ่ะมันจะมี
ทางขวามันไม่มีดอกไม้อ่ะเนี่ย ทางขวามันไม่มีดอกทานตะวันอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปทางนี่ดอกทานตะวันเล็กๆนะฮะนี่ฮะเขาจะไม่ใช่สีเหลืองนะฮะเขาจะเป็นสีเขียว
ใช่แต่ว่าจริงๆอ่ะ
เฮ้ยเหมือนดอกบัวเลย โอเคเดี๋ยวพอเขาโตเขาก็จะเป็นดอกสีเหลืองๆนี่เดี๋ยวให้ได้ดูดอกที่มันโตแล้ว
ป้า
นี่ดอกทานตะวันเนี่ยข้างในอ่ะ สวยงาม
ป้า
นี่
ฟังนะ
เอาดิเราเดินเข้าไปไหม
ปกติเขาวงกตอ่ะมันอ่ะจะ
ฮะมันเป็นไง
อีกทางหนึ่งจะเป็นทางตันอีกทางหนึ่งไม่เป็นทางตัน
อ๋อเป็นเขาวงกตแล้วทางเนี้ยเป็นไงตันไหม
ตัน
ตันแค่นี้ไหมตันไป เป็นเขาวงกตตามก๊อตจิไป
ข้างนอก
มา
มันจะเป็นทางตันแต่ตรงนี้ไม่เป็นทางตันแต่ข้างหน้ามันจะเป็นแบบ
โอ้โหร้อนมากอ่ะตอนนี้ก๊อตจิบอกจะเป็นก๊อตเลยเด้อ
แต่ข้างหน้ามันจะเป็นกับดักอีกหรือเปล่า
ข้างหน้าจะเป็นยังไง
ขวาร้ายซ้ายดี
ขวาซ้ายซ้ายดีเอาตกลงไปขวาหรือไปซ้าย ไปทางซ้ายนะ เพราะว่าทางขวาก็คือ ตันแล้วนี่มีแค่นี้นี่ นี่นะ
ขวาร้ายซ้ายดีแฮ่ถูกแล้ว
โอเคก๊อตจินำทางไป นี่ครับดอกทานตะวันสวยมากเลยก๊อตจิ หันมายิ้มหน่อยกระโดด ปึ๊บโอเคสวยงามครับ <laughs> เอาไปเดินไป แคบมาก เดี๋ยวเราต้องหลบตรงนู้น ก๊อตจิหลบทางนี้ก็หลบ ไปทางซ้ายเขาจะออกให้เขาออกอ่ะ เดี๋ยวมา ถ่ายตรงนี้ มาหน่อยนะ นี่นะครับเราอยู่กลางทุ่งทานตะวัน ทุ่งทานตะวันแล้ว สวยมากสวยมากโอ้โหปรบมือหน่อยปรบมือให้กว้างหน่อย <laughs> นี่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม นี่ดอกทานตะวันนะครับเขาก็จะโปรยละอองเกสรลงมาแบบนี้นะนี่ เป็นสีเหลืองๆนะที่ใบอ่ะนี่
ไฟฟ้า อีกอันหนึ่ง
ใช่ไหมเวลาคนเขาชนใช่ไหมชนหรือเปล่า เนี่ยเป็นโปรยละอองเกสรลงมาอย่างนี้ ก๊อตจิเป็น Ghost Rider ยัง <laughs> ร้อนมากโอเคโอเคไหนเดินเข้าไปสิ ตามลูกไป โอ้ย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 
ไป
เข้าป่า
ถูกทาง
ถูกทางไหมถูกทางไหมถูกทางก็จะเป็นบันไดขึ้นอย่างนี้นี่ บันไดขึ้นอย่างนี้ เขาให้ไปถ่ายรูปข้างบนได้ข้างบนร้อนกว่าอันนี้มีผึ้งมาผสมเกสร
เฮ้ย ผสมเกสร
ใช่เนี่ยจะ ดงว่ามีน้ำหวาน เฮ้ยแสดงว่าดอกทานตะวันมันต้องหวาน
ไปดูข้างบนบ้างสิ
ใช่ไหมโอ้ยผึ้งหลวงอะตัวใหญ่มากเลยอะ นี่ถ้าโดนต่อยนี่คือ <laughs> เขาลงพันเหนียว ตัวใหญ่มากอะ แล้วไม่ได้มีตัวเดียวด้วยมีดอกนึงก็มีอะ นี่คือผึ้งงานนะ โอ้ยขาแบบยังใหญ่อะ ขาใหญ่มาก
ป้า
นี่ฮะ เกสรเขาก็จะร่วงมาที่ใบนี่ ครับ
หนูคิดว่าไปหาข้างบนเถอะ
โอเคครับเราจะไปถ่ายข้างบนกันนะครับเราไม่ดูผึ้งแล้ว เราขึ้นเรื่องลองขึ้นไปก่อน รอหมามาด้วยสิ
ถ้าร้อนก็ต้องอดทน
ถ้าร้อนก็ต้องอดทน <laughs> โอ้ยแต่ขึ้นมาสวยกว่าเดิมอีกเพราะว่าเราจะเห็นดอกทานตะวันในมุมกดนะฮะ
โอ้
โอ้ยดูสิดูสิ
ยป้าฝั่งนู้นเยอะกว่า
โอ้โหสุดลูกหูลูกตา ไกลมากอ่ะ โอ้ยมีนี่
เลยอ่ะ
มีทางไปตรงนี้ด้วยอ่ะเนี่ย
นะ
นี่ไงเราต้องเดินตามทางเนี่ย มีไม้ให้เดิน เหมือนเขาวงกตอีกแล้ว
เยอะมาก
อาม่าอยู่ไหน
นู่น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 
นี่อาม่าอยู่ข้างนอกนะฮะ อาม่าเดินไปแล้วอาม่าอยู่ข้างนอกอาม่าไม่เข้ามาอาม่ากลัวหลงเขาวงกตก็จิไม่พามาไง
แล้วก็เดินตามทางไม้มาสิ
โอเคโอเค คราวนี้จะดำเป็นกะปิไหมเนี่ย ร้อนร้อนเหงื่อแตกพลั่กเลย นี่หน้าหนาวอะเนี่ย
หน้าหนาวแต่กลายเป็นหน้าร้อนเฉย
เออ โอเคสวยไหม โอ้สวยมากเลยอะ อันนี้นี่ดูตรงนี้ตรงที่เขาหันมาเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันดีกว่าเราหันทางนี้ ถ่ายรูปกันก่อนดิถ่ายรูปกับป๊าก่อนมา
ร้อน
นี่เอาเนี่ยเห็นก๊อตจิไหม เอามายืนนั่นแหละโอเค1 2 3 1 2 3โอเคครับเราไปไหนต่อฮะ
เขาวงกตจริงๆเลยอ่ะ
ใช่ไหมเขาวงกตไหม
เขาวงกตแต่ว่ามันอ่ะ
ลงค่อยๆลงนะมะ
เฮ้ย
อึ๊บ
ขวาไลท์ไซด์ดีอีกแล้ว
เอาไปยังไงครับไปยังไงครับ
ขวาไลท์ไซด์ดีอีกแล้ว
เอายังไงครับทางนู้นคือทางออกครับเราจะเข้าไปไหมเขาวงกตอ่ะ
ไม่เข้าเดี๋ยวค่อยเข้าไปตรงโล่งๆก่อน
เนี่ยตรงนั้นก็ล่มแล้วเนี่ย ตรงที่หนูอยู่ก็ล่มแล้วนะ
แต่ว่าป๊าป๊าสูงเกินไปไง
อ๋อ สวยไหมตรงเนี้ย
สวย ขอดูหน่อยดิโอ้โหเขียวจี้เลย
เขียวจีเลย แต่ก็จีน้ำทาง
ไปก่อนนะ
โอ้ไปก่อน โอ้โหโอ้โหตอนนี้เราจะบุกดงนะฮะ
เมื่อกี้จับพึ่ง
โอ้โหบุกดงนะฮะโอ้ยโอ้ย บุกดงทานตะวันนะฮะ
ป้าเมื่อกี้หนูเจอพึ่ง
เอาเหรอค่อยๆเดินนะอย่าไปแกล้งเขานะเดี๋ยวเขาต่อย
เมื่อกี้ ตัวเบอเริ่มเลยขาเบอเริ่มเลยอ่ะ
อย่าไปใกล้ๆเขาเอามานี่มาเดินเรามา ป้าก็เห็นแล้วผึ้งอ่ะนี่เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู นี่นะครับผึ้งสองตัว นะฮะ
เข้าไปในนู้นนะ
นี่นะครับเห็นไหมเอ่ย
ในนู้นยังไงอ่ะ
นี่มีผึ้งอยู่ด้วย เป็นผึ้งหลวงนะผึ้งตัวใหญ่มากเลยแล้วขาหลังเนี่ยจะเป็นตุ่มสีเหลืองๆน่าจะเป็นการกระเป๋าเก็บน้ำหวานหรือเปล่าที่ขา ใช่เปล่า เหรอเขาเก็บน้ำหวานตรงไหนอะ ฮะเขาดูดเหรอ โอเคไม่ต่อยกันนะ ไปดีกว่าเริ่มจะกลัวแล้วฮะ โอเคเราก็ต้องเลี้ยวทางนี้เลี้ยวทางนี้ โอ้ยเหมือนเข้าป่าเลย โอเคโอเคเอา ไปเดินเข้าไปเลย โอเค สุดยังสุดได้ยัง
สุดแล้ว
โอ้ยมันมีตรงนั้นนะมีจุดถ่ายอ่ะ
ใช่
เข้าไปดูเข้าไปดูกะจิ นำไปเลย
ไม่อยากจะเข้ามาแล้วนะร้อน
ในที่สุดเราก็เจอจุดถ่ายรูปฮะ ไหนกะจิไปถ่าย
เฮ้ยตรงนี้เย็นกว่าอีก
โอ้ยตรงนี้มีเป็นที่เหมือนแบบว่าให้ลมมันลงได้นะฮะ เย็นไหม เย็นนะตรงเนี้ย
แต่แผ่นไม้ก็ร้อนอยู่นะ
ถ้าเรานั่งลงไปมันก็จะแบบเหมือนมีลมเป็นช่องลมพอดี โอ้แจ่มตรงเนี้ย
เฮ้ยนั่งลงไปแล้วเย็น
โอเคเราจะไปยัง เฮ้ยอันนี้คือดอกที่กำลังจะบานแบบตูม เก็บดอกเก็บดอก นี่
ตีนรองเท้า
at เขาชะงุ้มนะฮะ in love at เขาชะงุ้ม นี่ ไปลูก
เราจะกลับบ้านกันแล้วใช่ไหม
มั้งหนูจะขึ้นไหมเนี่ย หนูจะอยากวิ่งใช่ไหม เอาวิ่งไปวิ่งไปป๋าจะส่องโกโปรไปด้วย ไหนไม่เห็นมาอยู่ เอามาดิป๋าไปแล้วนะ อ๋อนู่นเหรอโอเคโอเคไป ตรงไปตรงไป ครึ่งเดียวพอ โอ้ดอกไม้สวยมากเลย โอ้นี่มันเป็นกล้วยไม้ใช่ไหม นี่สวยมากเลย นี่เป็นโซนกล้วยไม้นะฮะโซนถ่ายรูป ถ่ายรูปไหมลูก ถ่ายรูปไหมครับ ไม่ถ่ายหันมาหน่อยสิ กระโดดให้ดูทีนึงหนึ่งตกซ้ำอ๋อเหนื่อยมากไปหาน้ำกินดีกว่า
มีน้ำกินไหมนะ
ตรงนี้ก็เป็นโซนถ่ายรูปนะ
มีน้ำกินไหมนะหิวน้ำ
มีไปดิ
ใช่ไหม
ที่รถเราก็มีนะ
กินน้ำหวานมากกว่า ถ้าเรากินน้ำวิตามินซี
มีรถ มีน้ำปีโป้อยู่ในรถ ไป นี่ครับก็เป็น บอกว่าโครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มนะฮะเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเอง นี่ก็เป็นโซนที่พัก โอ้ตรงนี้เขาทำหินไว้อะเขากองหินไว้อะแล้วก็
เฮ้ยมันเหมือนบันไดเลย
เอาเหล็ก ใช่ไหม เขาเอาเหล็กมาคลุม นี่โอ้ นี่เห็นไหมอุ้ยโอ้เป็นโซนถ่ายรูปก็จิเข้าไปเร็ว นี่เข้าไปยืนไป โอ้หันหน้ามาวิ่งมาหาป้าหน่อย ปึ๊บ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 
아무리 생각해도 난 너를
สวยงาม ไปกินน้ำกันน้ำอยู่ที่รถ
เอาน้ำตรงนี้ได้ฝั่งนี้
ไปเลย ก็หนูไม่ขึ้นรถเหรอ <laughs> โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราพาไปดูต้นกุ้ยช่ายกันนะฮะให้ก๊อตจิถือน้ำไปก่อนเราพาไปดูต้นกุ้ยช่ายกันฮะ ก็คือตรงนี้คือปรุงดินคืนความหลากหลายให้ผืนดินนะฮะ นี่ ตรงนี้เรียกว่าผักชีฝรั่ง นี่แล้วก็กุ้ยช่ายกุ้ยช่ายนี่ยังไม่เคยเห็นเลย นี่ต้นกุ้ยช่าย ไปเห็นบ้าง นี่ไงจิงชูช่าย เดี๋ยวเราไปดูเรื่อยๆนี่มีฝั่งซ้ายเป็นพริก โอ้พริกดกมากเลยอันนี้คือต้นอะไร ผักชีลาว ปลายไม่มีอันนี้มะเขือเปราะข้างหน้ามะเขือเปราะ ฝั่งนี้เป็นผักบุ้งจีนแต่ว่า ผักบุ้งเพิ่งจะขึ้น ตะไคร้ มะกรูดโอ้มะกรูดต้นใหญ่มาก โอเค ผักแบบยกล่อง นี่ก็คือจำลองโครงการพระราชดำรินะ นี่ แปลงใช้พืชคลุมดิน cover พืชคลุมดิน ถั่วเปรูที่เขาเขียนนะ โอเค ร้อนแล้วอ่ะ ไปทางอื่น ร้อนอ่ะร้อนอ่ะ ตะไคร้ตะไคร้ นี่อะไร ต้นอะไร ที่เขาโน้ตเหรอ ไม่รู้ต้องอ่านป้าย ตอนนี้โทรศัพท์ก็ร้อนคือแบบโทรศัพท์ก็ถ่ายไม่ได้แล้ว ร้อนต้องรอรถอุณหภูมิลงรถด้วย <laughs> วนอีกรอบวนอีกรอบ เนาะ พี่ฟ้าเมื่อกี้เราดูไปแล้วดิ มาอธิบายดินี่คือต้นอะไร
พริกขี้นกราคาดีมาก นี่มะเขือเปราะ
พี่ มะเขือเปราะ กระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอ่น
มันมีลูกด้วยเห็นเปล่าเห็นลูกกลมๆเห็นเปล่า
ไหน
ข้างล่างเนี่ยตรงต้นข้างล่างเลยอ่ะ
เออเห็นด้วยมีลูกด้วยอ่ะ
ไม่ใช่มะเขือยาวมั้งมะเขือเปราะ
เฮ้ยเห็น
มะเขือเปราะมะเขือเปราะจิ้มแจ่วอร่อย
แล้ว
ว่าแล้วกลับไปตำน้ำพริก ไป
มันมะเขือต้นนี้ใหญ่ด้วย
มะกรูดมีลูกด้วยแหละ
อืม อ๋อเขาไปใส่ห้องน้ำเยอะ
<laughs> เอาไป ตรงนั้นมีต้นมะม่วงโหต้นขนุนนี่เขาปลูกเลย ไป วัตตี้อยู่กับม่านะลูกเดี๋ยวป้าพาม้าวนด้านนอกก่อน เดี๋ยววนมา เดี๋ยวไปดู ด้านนอกเอ้ยเดี๋ยวเขาจะตรวจใหม่อีกรอบไหมเนี่ย เดี๋ยวเราวนดูข้างหน้านี่ อ๋อนี่คือด้านนอกแล้ว อ๋อนี่ไงที่เขาให้เข้าประตูเดียว อ๋อ อันนี้ก็คืออยู่ในโครงการอยู่เนาะ วน โอ้นี่คือต้นอะไรเนี่ยเหลืองธันวาป่ะเขาเรียกเหลืองธันวาป่ะเหลืองเหลืองไง ใช่ไหม หรือสุพรรณิกาคืออันเดียวกันป่ะ เอาใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยคือต้นอะไรก็ไม่รู้ อันนี้มะม่วงต้นใหญ่มาก โอเคนี่เรากำลังวนรอบนะฮะ ตรงนี้คือไปไหนแล้วตรงนี้ลัดได้ เราชอบทางลัดฮะ <laughs> โอ้ไปได้ไปไม่ได้ <laughs> ไปไม่ได้มันสูงเอาลงก็ไม่ได้ขึ้นก็ไม่ได้เหยียบน้ำแล้ว โอเค ตอนนี้เราขึ้นก็ไม่ได้ฮะลงก็ไม่ได้ฮะ <laughs> สองมือไว้ เงินก็ยาง <laughs> ยางเริ่มสี อ้าวเขากลับมาทางนี้กันแล้ว เขากลับมาเข้าห้องน้ำกัน โอเคเราพาวนเราพาวน ดิฟดิฟ ปิกนิกเหรอ
ร้อนทิ้งไว้ ร้อนเป็นการชื่นใจ
ไหนหนูทำยังไงนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อีไทยทันเปล่าอีไทยทันเปล่า อีไทยทันหรือเปล่า โอ้โห สุดยอดเลย โอ้โห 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 เหนื่อยเหนื่อย <laughs> ตายไปแล้วครับ แล้วก็ตายไปแล้วครับกลายเป็นกะปิแดดเดียว กะปิแดดเดียวฮะ ลิงหรือหมา ลิงหรือหมา กลับบ้านยัง โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันเยอะๆนะ ที่เขาชะงุ้มนะครับ โครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มนะฮะ จังหวัดราชบุรี ไปแล้ว บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย